พี่ขาไม่มีพี่ขาเนาะพี่ขาแบบแบบๆ่บฮ่าทักกบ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 มาดูกบอับอ๊บเหรอไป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 ด้งด้งดึงขึนน้ำ

này <tôi> bảo quá khiến vào mấy thiêu nữa, bá vào thiêu